วันนี้เราจะพามาชมภูเขาไฟฟูจิหรือว่า fujisan กันแบบเต็มๆนะคะ ที่ทะเลสาบทานุกิ fujinomiya จังหวัด shizuoka ค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่า fujinomiya ต้องเป็นเมืองที่มองเห็นภูเขาไฟฟูจิแบบใกล้ชิดแล้วก็ชัดเจนมาก
방법만 알려줄게. 인물 사진 두 배나 한 배로 움직이면 되고 사진 그냥 이렇게 하면 원래 한 장씩. 인물 사진 한 배, 두 배? 뭐 한 거야? 두 배.
เรามายืนอยู่หน้าทะเลสาบในขณะที่อุณหภูมิ 6 องศาค่ะ วันนี้ถือว่าโชคดีมากเลยค่ะ อากาศแจ่มใสแล้วก็ไม่มีเมฆบังภูเขาไฟฟูจิเลย ตอนนี้เราก็เดินไปรอบๆทะเลสาบนะคะ ดูภูเขาไฟฟูจิในแต่ละมุมค่ะว่ามุมไหนจะสวยที่สุด ได้ยินเสียงลมกันใช่ไหมคะ บอกเลยว่าหนาวสุดๆ รอบๆก็จะเต็มไปด้วยต้นซากุระนะคะ ถ้าใครมาประมาณปลายเดือนมีนาหรือว่าต้นเมษาก็รับรองว่าจะเป็นภาพที่สวยมาก เพราะว่าจะมีซากุระคู่กับภูเขาไฟฟูจิ อากาศเย็นขนาดด้านบนของน้ำในทะเลสาบก็คือกลายเป็นน้ำแข็งไปเลยค่ะ แต่เมืองนี้ก็ไม่ค่อยมีหิมะตกนะคะ นานๆจะตกมาทีนึงแล้วก็ไม่เยอะ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของทะเลสาบค่ะ ไม่ว่าเราจะเดินไปตรงไหนรอบๆทะเลสาบเราก็จะเห็นภูเขาไฟฟูจิอย่างชัดเจนค่ะ ที่นี่ก็จะมีมุมสำหรับแคมปิ้งด้วยค่ะ มื้อกลางวันของเราก็จะได้บรรยากาศเห็นภูเขาไฟฟูจิด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็ขับรถมาดูวิวอีกมุมหนึ่งของทะเลสาบค่ะ จะมีทางเดินออกไปในทะเลสาบเพื่อให้เราถ่ายรูปคู่กับภูเขาไฟฟูจิด้วยค่ะ รอบๆก็จะมีต้นซากุระเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วตอนนี้เราเดินลงมาในทะเลสาบแล้วค่ะ สีของน้ำในทะเลสาบสวยมากเลยค่ะ เรามาชมวิว fujisan ระหว่างทางที่กำลังจะขับรถไปน้ำตกชิราอิโตะค่ะ เขาบอกกันว่าเป็นน้ำตกที่สวยงามมาก เราต้องมาตามดูกันค่ะว่าสวยขนาดไหน เพราะว่าไม่เคยไปเหมือนกันค่ะ ครั้งแรก เรามาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวตามไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ที่นี่ก็มองเห็นภูเขาไฟฟูจิชัดเจนเหมือนกันค่ะ ได้ยินเสียงน้ำตกกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองมองไปจากข้างบนกันก่อนนะคะ
下すげえけどな。
ตอนนี้เราเดินลงมาข้างล่างแล้วค่ะ นี่ก็เป็นความสูงส่วนหนึ่งค่ะ กว่าจะเดินมาถึงก็คือหอบเลย แต่ก็คุ้มนะคะ เพราะว่ามันสวยจริงๆค่ะ ปิดท้ายคลิปนี้ด้วยความสวยงามของน้ำตกชิราอิโตะค่ะ ฝากติดตามคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ